สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kamolrat Prasiri สาขาการบัญชี รหัส สองเจ็ดศูนย์สามสอง รุ่นที่ สามสิบสี่ ดิฉันจะมาสาธิตการพับผ้าเช็ดหน้าเป็นรูปผักผลไม้ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีการพับเป็นรูปแบบไหน รูปทรงอะไร เป็นอย่างไรบ้างค่ะ สิ่งที่เราจะเตรียมคือเป็นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วนำมาพับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ พับมุมขวาขึ้นบน มุมซ้ายขึ้นบน แล้วกลับด้านค่ะ พลิกขึ้น แหวกนะคะ แล้วจับจีบทั้งสองข้าง ดึง ดึงตรงกลาง มาแบบแน่นๆ แล้วพลิกขวาขึ้นบน พลิกซ้ายลงล่าง แล้วพับเข้าหากันค่ะ แล้วพับม้วนไปทางซ้าย ทับกันค่ะ ม้วนไปทางขวามาทับกัน จัดรูปทรงให้ดีค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นรูปแครอทค่ะ ไปเป็นสับปะรดนะคะ จับให้เป็นสามเหลี่ยมจัตุรัสค่ะ นำขวาขึ้นบน ซ้ายขึ้นบนค่ะ จับจีบเว้นระยะห่างนิดหน่อย เสร็จแล้วพลิกค่ะกลับด้าน แล้วจับขวาทะแยงบน ซ้ายทะแยงล่างนะคะ พอจับแบบนี้ พลิกขวาไปหาซ้าย แล้วพลิกซ้ายมาหาขวาค่ะ จับให้แน่นที่สุดค่ะ จัดทรงค่ะ จับจีบค่ะ จะออกมาเป็นสับปะรดค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำแอปเปิลนะคะ ผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วพับขึ้นบนค่ะ พับขึ้นบนค่ะ สามทบค่ะ แล้วพลิกค่ะ พลิกกลับด้าน หยิบขวา มาประสานกันตรงกลางค่ะ ตรงนี้จะมีทางสอดแทรกเข้ามานะคะ ให้จับฝั่งซ้าย ยัดเข้าไปค่ะ จับรูปทรง ให้แน่นมีพื้นฐานค่ะ เพียงเท่านี้จะเป็นแอปเปิลค่ะ เพียงเท่านี้ก็มีผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักไว้ใช้กันแล้วนะคะ ดิฉันขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ